ต้องหันเอาเอง
สวัสดีครับ วันนี้เป็นทริปที่เราจะไปกระบี่นะครับ มีผม พี่ปอนครับนะฮะ พี่ใหม่นะครับ วันนี้เรา <laughs> วิดีโอช่วงแรกนี่อาจจะขาดหายไปจากออฟฟิศมาราชบุรีนะครับ เนื่องจากว่าสับสนในการใช้ศัพท์นิดหนึ่งนะครับพี่ปอนแนะนำมานะฮะตอนนี้เราก็เริ่มใช้ถูกต้องแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินทางนะฮะจากตรงนี้ราชบุรีนะครับ เราจะมุ่งหน้าลงที่ จุดพักรถนะฮะน่าจะเป็นประจวบชุมพรนะพี่ปอนนะ
อาจจะประมาณนี้ครับ
นะครับเริ่มเมื่อยก็อาจจะพักรถแถวๆย่านนั้นนะหรือจะแวะ
น่าจะ ผมว่าน่าจะพักอีกทีน่าที่ปลาย
อาหารปราณบุรีนะครับเพราะอาจจะเริ่มเมื่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป ดู วิวทิวทัศน์ครับ ช่วงที่ออกจากราชบุรีแล้วก็มุ่งหน้าเข้าสู่ ส่วนภาคใต้ของประเทศไทยนะครับ นะครับก็จะมี
ตอนนี้
ความหลากหลายนะครับ ตอนนี้เรามีผู้ช่วยครับเนี่ยเรามาดูผู้ช่วยกัน
จากราชบุรีนะครับ ตอนนี้เนี่ยออกมา จี พี เอส แจ้งว่าถึงอ่าวนางที่ เจ็ดร้อยเก้า กิโลเมตร
อ่าครับ
ถึงประมาณสามทุ่มแล้วผมคิดว่า น่าจะถึงประมาณสักสี่ทุ่มนิดๆเดี๋ยวเพราะเราเราต้องมีจอดกินข้าวอีกประมาณรวมๆแล้วน่าจะประมาณชั่วโมง
อืมน่าจะพักรถพักยางพักเครื่องนะครับ
ชั่วโมง น่าจะมาสักสี่ทุ่ม
ตอนนี้เราก็ไปเรื่อยๆครับสบายๆครับ อ่านะครับแปดสิบร้อยตามที่คุยกันไว้เออ
ก็ ไม่เกินร้อยยี่ครับ เดี๋ยวโดนตำรวจจับ
<laughs> นะครับก็เป็นบรรยากาศจากราชบุรีครับรถบรรทุกยางไททันนะครับแล้วก็ขับตามรถทัวร์ครับ เดี๋ยวเราเจอกันอีกที่กระบี่ครับในระหว่างนั้นเดี๋ยวเจอแหล่งท่องเที่ยวสวยงามเราก็จะนำมาฝากนะครับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ มันหยุดชั่วคราวตรงไหนหยุดได้ไหม
ไม่ได้ไหมก็ต้องกดหยุดนี่แหละ
เหรอ